ญาท้องถิ่นนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือ เมื่อท่าเดินเนี่ยเป็นขาไขว้กัน เราจะทำยังไงขาให้ขาไขว้กันห่างออกจากกันนะคะ ก็มาได้แนวคิดของ Moonwalk อันนี้คือ Moonwalk นะคะ จะไม่ใช่นักร้องที่เหมือนครูสาพูดเมื่อกี้นะคะ ก็ถ้าเราจะเห็นว่าเด็กเล็กๆ คนที่มีลูกแล้วคงจะเคยเห็นว่าเวลาเขานั่งที่ Moonwalk ตรงเนี้ย อันนี้เขาเรียกว่า รถหัดเดินนะคะ รถหัดเดินสำหรับเด็กเล็กๆ เวลานั่งตรงนี้เนี่ยขาเขาก็จะห่างกันแล้วเขาก็จะเดินไปอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งจากการศึกษาแล้วเนี่ยเราก็พบว่าที่ของบริษัท Honda นะคะเขาเคยออกแบบมาเมื่อหลายปีก่อนนะคะ 2015 ก็ประมาณ 4 ปีมาแล้วที่เป็น เรียกว่า Honda Walking Assist Device ตรงนี้นะคะ เป็นอุปกรณ์การพยุงเดินสำหรับคนที่เดินด้วยตัวเองไม่ได้ ซึ่งแนวคิดตรงนี้ก็คือเครื่องช่วยเดินตรงนี้จะต้องทำในลักษณะของวัสดุที่เบานะคะ ประคองตัวได้แล้วก็พยุงขาในการเดินนะคะ เราก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะคะ แล้วก็จากการศึกษาอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการ ฝึกของการก้าวเดินเนี่ยระยะก้าวต้องสัมพันธ์กับระยะก้าวของคนที่จะใช้อุปกรณ์นี้นะคะ ก็จะมีการทำตัว หัวเป็ดตุ๊กตานะคะวางแล้วเราโดยการที่ วัดก้าวเดินของเด็กนะคะ แล้วก็ติดหัวเป็ดเนี่ยไว้ที่พื้นนะคะ ให้กับช่วงเท่ากับช่วงก้าวของเด็ก แล้วก็จากการศึกษาของบูระสินทุภากรตรงนี้ก็บอกว่าการที่ออกกำลังกายของข้อเข่าข้อขาเนี่ยค่ะ จะทำโดยการให้มีเครื่องรองรับอยู่ข้างล่าง จะทำให้ ข้อเข่าข้อขาเนี่ยได้ทำงานนะคะ แล้วออกกำลังกายได้ดีกว่าการทำกายภาพอย่างเดียวนะคะ นอกจากนั้นไรอันก็บอกว่าการออกกำลังกายของเด็ก CP เนี่ยก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อนี่แข็งแรงส่งผลต่อการยืนการเดินการวิ่งด้วย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืองานวิจัยรวมทั้งหมด 41 เรื่องนะคะที่สนับสนุนให้เห็นผลบวกของการฝึกเดินอย่างสม่ำเสมอเพื่อเพิ่มความสามารถในการเดินในเด็ก CP ดังนั้นเราจึงมองว่าถ้าช่วยให้เด็กได้เดินด้วยตัวเองนะคะ ก็จะทำให้ ท่าทางการเดินที่เป็น scissor gait เนี่ยห่างออกไปได้นะคะ อีกแนวคิดหนึ่งนะคะของนพพรครุเสถียรในตรงนี้นะคะบอกว่าเขาได้ทดลองนะคะแล้ววิจัยแล้วก็พบว่าการฝึก ที่ทำให้ คนที่กำลังฝึกอยู่เนี่ยเห็นในท่าทางของตัวเองเนี่ยนะคะจะทำให้เกิดข้อมูลป้อนกลับในการที่จะปรับท่าทางให้ถูกต้องด้วยตนเอง ดังนั้นในแนวคิดแรกของเราเราจึงติดกระจกเงาไว้ข้างหน้านะคะ แต่ก็ พบปัญหานะคะ จึงมีการปรับเปลี่ยนในที่สุดก็เป็นลักษณะของจอนะคะ แล้วก็ติด เขาเรียกว่ากล้อง CCTV เนี่ยนะคะ ส่งไปที่จอให้เด็กเห็นว่าท่าเดินของเขาเป็นยังไง ตรงนี้นะคะ อันนี้คือจะมีติดกล้องไว้ที่ ตรงใต้ฐานของ Moonwalk นะคะ แล้วก็มีจออยู่ปลายทางนะคะ ซึ่งแนวคิดของ นักวิจัยท่านหนึ่งก็พบว่าการใช้เทคโนโลยีมาเป็นแรงเสริมจะกระตุ้นให้เด็กเนี่ยเกิดความสนใจในการเรียนมากกว่าการไม่ได้ใช้แรงเสริมที่มาจากเทคโนโลยีนะคะ วัตถุประสงค์นะคะ เราต้องการที่จะมีเป้าหมายเชิงคุณภาพเชิงปริมาณนะคะ ก็คือเด็กที่มีท่าทางการเดินแบบ Scissor Gait เนี่ยมีระยะห่างระหว่างจุดกึ่งกลางของส้นเท้าทั้งสองข้าง ในแนวที่ตั้งฉากกับแนวการเดินเนี่ยห่างกันมากขึ้น จากท่าเดินเดิมที่ส้นเท้าไขว้กันนะคะ เราต้องการให้ส้นเท้าตรงนี้ห่างออกจากกันนะคะ กระบวนการสร้างนวัตกรรมใช้กระบวนการของ PLC นะคะ PLC PA นะคะ ก็มีการกระบวนการ PLC ทุกขั้นตอนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค้นปัญหาเรียบร้อยแล้ว ตกลงกันแล้วว่าเราจะแก้ไขปัญหาท่าทางการเดินของเด็กคนนี้นะคะ ก็ได้มีการวัดตัวนะคะ ทั้ง ระยะห่างระหว่าง ช่วงก้าวนะคะ ความสูงของข้อเข่ามาจนถึงเอวมาจนถึงรักแร้นะคะ แล้วก็จุดส่วนสูงทั้งหมด เพราะจะเกี่ยวข้องกับ Parallel Bar ที่จะออกแบบใหม่นี้นะคะ อันนี้หน้าตาของแบบที่ทำขึ้นมาครั้งแรกก็จะมีไม้ขวางอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ แต่ว่าเมื่อได้ทดลองทำแล้ว แล้วก็มีการ ศึกษาจากผู้เชี่ยวชาญแล้วเราก็มีการปรับเปลี่ยนแบบในขั้นตอนกระบวนการของการพัฒนานะคะ ซึ่ง ได้มีการสอบถามความสอดคล้องนะคะ ทั้งจากนักวิชาการทางด้านการศึกษาพิเศษ ด้านเทคโนโลยี แล้วก็ด้านกายภาพบำบัดนะคะ ก็พบว่าความสอดคล้องของด้านการศึกษาพิเศษเนี่ยอยู่ที่ IOC อยู่ที่ 0.92 นะคะ ด้านเทคโนโลยีอยู่ที่ 0.85 แล้วก็ด้านกายภาพบำบัดอยู่ที่ 0.74 ก็เพราะว่าทั้ง 3 นักวิชาชีพทั้ง 3 สาขาเนี่ยเห็นสอดคล้องแล้วก็มองว่านวัตกรรมนี้ใช้ได้นะคะ ขั้นตอนการผลิตเนี่ย วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ตรงนี้มีทั้งขอนะคะ แล้วก็มีทั้งปรับเปลี่ยนที่เรามีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ได้พบ ภูมิปัญญาท้องถิ่นใหม่ขึ้นมาในตัวของดิฉันเองที่พบว่า ไม้ที่ขอมาอันนี้ไม้ของบ้านผู้ปกครองนะคะ ไม้ไผ่ที่ขอมาจะต้องมาเผาก่อน นะคะ อันนี้คนอื่นท่านอื่นหัดจะทราบแล้วเดี๋ยวแต่ดิฉันเพิ่งทราบว่าเวลาที่จะเอามาทำเนี่ยให้เอาไปเผาก่อนนะคะ เผาแล้วก็กระบวนการก็เอามานะคะดำเนินการตามแบบที่เราร่างแบบออกมาแล้วนะคะแล้วก็มีติดหัวเป็ดตรงนี้ค่ะไว้ให้เด็กได้เหยียบเดินนะคะแล้วก็ทาน้ำมันหลายรอบนะคะ ตรงนี้เพื่อป้องกันการบาดเจ็บก็มีการติดพรมกันที่จะให้เด็กไม่เอาเท้าไปเตะใส่กับ วัสดุที่มันมีความแหลมคมนะคะ อันนี้คือวิธีการนะคะวิธีการ ตรงนี้คือ moonwalk นะคะข้างใต้นี่จะมีกล้องนะคะสำหรับให้เด็กเห็นที่จะส่องกล้องตรงนี้มันจะ พุ่งลงไปข้างล่างนะคะจะเห็นเท้าของเด็กนะคะแล้วก็จะ ไปปรากฏที่จอข้างหน้าซึ่งตอนที่เราเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันเป็นกระจกเงานะคะ จากแรกที่เท้าเขาเดินไขว้กันนะคะ moonwalk ทำให้ขาเขาห่างออกจากกัน อันนี้คือช่วงแรกๆที่ทดลองนะคะ จอตรงนี้คือแรงเสริมทางบวกนะคะเมื่อเด็กสามารถเดินมาถึงตรงนี้แล้วเขาก็จะได้เล่นจอตรงนี้เนื่องจากว่าเขาจะชอบรถดำมากนะคะซึ่งทางการศึกษาพิเศษเราได้มีการ สำรวจแรงเสริมที่เขาชอบก่อนหน้าที่เราจะทดลองแล้วนะคะ ผลการทดลองนะคะ
มันดัง ช่วยไป เหรออยู่ที่ไหนช่อง ที่สอง มันเอียง อันนี้เขาไม่ทำถูกเลือกยัง เสียงได้
การก้าวเดินที่เราได้ทดลองนะคะก่อนหน้านั้น ภาพจะเป็น กราฟเส้นสีน้ำเงินนะคะแล้วก็ หลังทดลองเนี่ยเป็นกราฟเส้นสีแดงนะคะก็จะพบว่าทั้ง19ที่ได้ทดลองเนี่ย ความห่างของส้นเท้าของเด็กเนี่ยห่างออกไปดังตารางนี้นะคะ ก้าวที่1นะคะครั้งที่1เนี่ยเราจะพบว่าก้าวที่1เนี่ยมีระยะห่างระหว่างจุดกึ่งกลางของส้นเท้าทั้งสองข้างในแนวที่ตั้งฉากกับแนวการเดินเนี่ยจะห่างกัน3เซนนะคะหลังตรงนั้น4นะคะ ก้าวที่2ก่อนเนี่ย2หลัง4ก้าวที่3ก่อน3หลัง3ก้าวที่4ก่อน1เซนนะคะหลัง4เซนก้าวที่ 2ก้าวที่5เนี่ยค่ะก่อนเนี่ย2 เซนหลัง3เซน
ระยะทาง จะรู้ได้ไงว่า ความยาว
ก้าวที่6 ก่อน1 เซนหลัง2เซนนะคะ
ของเรานี่เท่าไหร่
ก้าวที่7นี่ลบ2นะคะแล้วก็หลังนี่3ก้าวที่ 8 1 เซน
ความห่าง เราต้อง
แล้วก็3เซนก้าวที่ 9 1 เซนแล้วก็4เซนนะคะก้าวที่10ก็คือไม่ห่างนะคะชนกันเลยนะคะ
ถ้า เราจะสร้าง ถามนะ
เขาเรียกว่าอะไรอะตรงกันพอดีนะคะ
ถ้าผมจะสร้างจากนู่นมาเนี่ยได้ไหม
แล้วก็หลังนั้นก็3โดยเฉลี่ยแล้วพบว่า
เออ
ก่อนการใช้นวัตกรรมเนี่ยค่าเฉลี่ยของระยะห่างระหว่างจุดกึ่งกลางของส้นเท้าทั้งสองข้างนี่อยู่ที่ 1.2 เซนนะคะ หลังทดลองเนี่ยพบว่าห่างออกไป 3.3 เซนโดยเฉลี่ยก็คือผลการเดินก่อนและหลังการใช้นวัตกรรมเนี่ยระยะระหว่างจุดกึ่งกลางของส้นเท้าทั้งสองข้างห่างกัน 2.1 เซนนะคะก็พบว่า sit skate เนี่ยดีขึ้นนะคะท่าทางการเดิน sit skate ของน้องคนนี้ดีขึ้น ซึ่งคุณค่าของนวัตกรรมที่เราได้ขึ้นมาตรงนี้นะคะเราพบว่า กระบวนการที่ใช้ทั้งหมดในเรื่องของหลักการที่เอามาใช้ในการสร้างนวัตกรรมตรงนี้เนี่ยเกิดจากนะคะคุณค่าที่เกิดจากของการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มที่เรา จะต้องเร่งช่วยตั้งแต่เด็ก เราค้นพบใหม่ๆนะคะยิ่งเล็กเท่าไหร่การช่วยเหลือตรงนั้นก็จะทำให้ พัฒนาการนะคะดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ สิ่งที่จะเกิดขึ้นมาตามหลังที่จะเป็นความพิการที่รุนแรงขึ้นก็จะชะลอตัวลงนะคะก็อันนี้คือคุณค่าของนวัตกรรมที่เกิดจากการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม หลักการที่2คุณค่าที่2ในเรื่องของกายภาพบำบัดนะคะก่อนที่จะมีการทดลองตรงนี้นักกายภาพบำบัดก็จะมีการเตรียมความพร้อมให้กับเด็กนะคะก่อนที่เด็กจะยืนอย่างนี้ได้เขาต้องนั่งทรงตัวได้ซะก่อนนะคะแล้วก็ทรงตัวในท่ายืนนะคะแล้วก็จะต้องมา warm up ก่อนที่จะใช้อุปกรณ์ตรงนี้นะคะ ส่วนทางด้านการศึกษาพิเศษการที่จะทำให้เด็ก รู้สึกอยากจะทำก็ต้องมีการให้แรงเสริมนะคะมีการตะล่อมกล่อมเกลานะคะมีการกระตุ้นเตือนแล้วก็ ควรที่จะในระยะแรกเริ่มของการทดลองนะคะหรือการทำการศึกษาตรงนี้เนี่ยเราก็มีระยะทางที่ให้เด็กเดินเนี่ยไม่มากจนเกินไปเพื่อให้เด็กได้มีความรู้สึกประสบผลสำเร็จนะคะแล้วก็ตุ้นอยากจะเดินไปมากกว่านี้ หลักของการออกแบบนะคะ ควรที่จะสอดคล้องกับลักษณะของท่าทางการเดินของเขานะคะ ความกว้างของช่วงของการเดินนะคะ แล้วก็ บริเวณที่ รักแร้นะคะ แล้วก็แขนที่เขาจะจับราวไปนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของภูมิปัญญาพื้นบ้าน ตรงนี้อุปกรณ์หรือวัสดุอันนี้ นวัตกรรมอันนี้ผู้ปกครองสามารถที่จะเลียนแบบนะคะ เอาแบบนี้ไปทำที่บ้านได้ เนื่องจากว่าในจังหวัดลำปางมีต้นไผ่เยอะนะคะ แล้วก็กระบวนการที่จะทำให้ นวัตกรรมนี้อยู่ใช้ไปได้นานๆ ก็เรียกว่าการถนอมไม้ด้วยไฟนะคะ อันนี้ไปดูมาจากเว็บไซต์ของอยุธยาตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าชูซุกิแพนแบนนะคะ อันนี้เป็นนวัตกรรมของญี่ปุ่น เขาบอกว่าการ ถนอมไม้ด้วยไฟตรงนี้เนี่ยนอกจากจะทำให้ไม้เนี่ยอยู่ตัวแล้วใช้ได้นานแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังป้องกันแมลงที่จะเข้าไปกินเนื้อไม้ข้างใน เพราะว่าไม้นี้ถูกเผาไปแล้วนะคะ ก็ซึ่งก็เป็นจริงอย่างนั้น เพราะว่าจากไม้ไผ่ที่เราเคยทำด้วยทำเป็นวัสดุอย่างอื่นเนี่ย เวลาใช้ไปนานๆแล้วมันจะเหี่ยวนะคะ มันจะเหี่ยว มันจะห่อตัว แล้วก็มันจะเป็นมอดนะคะ แต่ว่าพอเผาแล้วเนี่ยก็ทำให้ไม้เนี่ยคงสภาพและอยู่ได้นานนะคะ ไม่มีแมลงเข้าไปกิน อันนี้คือสิ่งที่เราค้นพบได้จากนวัตกรรมอันนี้นะคะ แนวทางการพัฒนาต่อยอดนะคะ คิดว่า ตอนนี้ได้ไปเริ่มใช้แล้วนะคะ กับเด็กที่มีปัญหาการเดินใน ที่ไม่มั่นคงในลักษณะอื่น เช่นเด็กที่มีท่าทางการเดินแบบอื่นที่ไม่ใช่ scissor gait นะคะ ก็เอามาทดลองใช้ในนี้นะคะ แล้วก็ เด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาแล้วขาไม่ค่อยมีแรงนะคะ เดินไม่มั่นคง เราก็ได้เอามาทดลองใช้กับตรงนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะ อนาคตจะมีการติดตั้งอุปกรณ์ตรวจจับแรงกดบริเวณรอยเท้านะคะ รอยเท้าตรงนี้เราก็จะเอาเป็ดออกนะคะ แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ตรวจจับแรงกดตรงนี้ เนื่องจากว่าเด็กที่มีความบกพร่องทางด้านนี้เนี่ยเวลาเดินนะคะ เขาก็จะเดินแบบเบาๆ เดินไม่กดลงไปมากๆนะคะ ก็จะ ถึงแม้ว่าจะมีจอไว้ตรงนี้แล้วก็ทำให้ไม่ได้มี ผลทำให้เด็กกดลงไปเท่าไหร่นะคะ อนาคตจะมีการติดตั้งตรงนี้ แล้วก็จะเพิ่มรอบระยะการเดินปรับแรงเสริมมากขึ้นนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีการ ขยับเสาตรงนี้นะคะ อุปกรณ์ตรงนี้เพื่อที่จะสามารถขยับขึ้นขยับลงให้กับเด็กที่มีส่วนสูงนะคะ ที่แตกต่างจากน้องคนนี้ค่ะ ดิฉันก็ขออนุญาตนำเสนอนวัตกรรมของลำปางเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณผอ.สรัญจิตเป็นอย่างสูงนะคะ เนื่องจากว่าเวลาค่อนข้างกระชั้นค่ะ เราไม่มีเวลาสำหรับคำถามหรือข้อเสนอแนะต่างๆของผลงานชิ้นนี้นะคะ แต่ว่าสามารถติดต่อ ข้อมูลเพิ่ม